สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ P'Wut Gamer วันนี้เราจะมาดูข้อมูลใหม่ของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ทาง miHoYo ได้ live broadcast ไปเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะมีgameplay ใหม่ของทั้ง สี่ ตัว ไอเทมใหม่ แล้วก็ event ใหม่ รวมไปถึงบอสด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นี่คือ trailer ใหม่ของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ที่ทาง miHoYo ได้ปล่อยออกมา ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดู เดี๋ยวผมจะ leave link เอาไว้ข้างล่างให้นะครับ โอเคเรามาดู Childe กันก่อนนะครับ Childe นี่ก็จะให้เสียงโดยคิมุระโยเฮนะครับ ผลงานก็มี Eden of the East พากย์ตัวอากิระทาคิซาวะ คุโรโคโนบาสเกะพากย์ตัวละครริโอตาคิเซ The Seven Deadly Sins พากย์ตัวละคร Howzer Haikyuu พากย์ตัวโคทาโร่โบคุโต
実は弓が一番苦手な武器なんだ。
Childe นี่ก็จะเป็นตัวธาตุน้ำนะครับ Childe นี่จะแตกต่างจากตัวอื่นตรงที่เขาใช้อาวุธ สาม อย่างด้วยกันนะครับ เวลาสู้ระยะไกลก็จะใช้ธนูยิง แต่ถ้าอยู่ในระยะประชิดตัวก็จะใช้ Dual Knives กับ Pole Arm นะครับ Zhongli นี่ก็จะให้เสียงโดย Maeno Tomoaki ส่วนผลงานก็มีจากการ์ตูนเรื่อง Fire Force พากย์เป็นตัวละคร Konro Sagamiya Doctor Stone พากย์ตัวละคร Kinro That Time I Got Reincarnated as a Slime พากย์เป็นตัว Veldora Tempest JoJo Bizarre Adventure Golden Wind ให้เสียงตัวละคร Squalo
手強い相手ほど征服しがいがある。隙を見せるのはほんの一瞬だ。
Zhongli นี่ก็จะเป็นตัวธาตุดินนะครับ ที่ใช้หอกเป็นอาวุธ Zhongli basic attack ก็จะตี หก ทีนะครับ ทีที่ ห้า ก็จะเอาหอกปักดิน แล้วก็เตะหอกออกไปที่ศัตรูแล้วก็พุ่งเข้าไปเสียบอีกทีนึง skill แรกก็จะเรียกแท่นหินตกลงมาใส่ศัตรู หลังจากนั้นก็จะทำ damage เป็น damage over time skill นี้ถ้ากดค้างก็จะทำ damage รอบๆตัว แล้วก็จะให้ shield กับตัวละครด้วยนะครับ ถ้าไม้ตายก็จะเรียก Meteor ลงมาเป็น damage เอ โอ อี ใส่ศัตรู แล้วก็ทำให้ศัตรูกลายเป็นหินด้วยนะครับ ศัตรูที่กลายเป็นหินก็จะได้รับ damage เพิ่มจาก Physical Attack กับ Geo Attack นะครับ Xinyan นี่ก็จะให้เสียงโดยชิอากิ ทาคาฮาชิ ผลงานของเธอก็มีกินทามะให้เสียงตัวละครโกคิโรคอนโด คิลคิวให้เสียงตัวละครโอมิโกะ ฮาคุดาเตะ The Island of Giant Insects ให้เสียงตัวละครมิเรจิโน Bikini Warriors ให้เสียงตัวละคร Dark Elf Xinyan นี่ก็จะเป็นตัวธาตุไฟนะครับที่ใช้ดาบ Claymore ในการต่อสู้ แต่ผมว่าถ้าเกิดให้เธอเอากีตาร์ฟาดศัตรูนี่มันน่าจะดูเท่กว่านะครับ Elemental Skill ของ Xinyan ก็จะเป็น Deals damage to all nearby fans enemies and convert their passion into a shield that absorbs pyro damage. Damage absorbed will be based on the amount of fans affected. Xinyan จะทำ damage ไฟรอบๆตัว แล้วก็จะให้ shield กับตัวเอง ความแข็งแรงของ shield ก็ขึ้นอยู่กับว่าสกิลนี้โดนศัตรูกี่ตัว Zero or one enemy hit level one shield. Two enemies hit level two shields. Three enemies hit level three shields. On top of absorbing damage, you will periodically deal pyro damage to all nearby enemies. ถ้าโดนศัตรูตัวหนึ่งหรือไม่โดนก็จะได้ level หนึ่ง shield นะครับ ถ้าโดน สอง ตัวก็จะเป็น level สอง shield ถ้า สาม ตัวก็จะเป็น level สาม shield level สาม shield นี่ก็จะนอกจากจะป้องกัน damage Xinyan ก็จะทำ damage ไฟรอบๆตัวด้วยนะครับ Shield attributes. When shield is active, Xinyan will immune with pyro energy, which basically means she deals pyro damage with basic attacks. เมื่อไหร่ที่ shield มัน active basic attack ของ Xinyan ก็จะติดเป็นไฟนะครับ two hundred fifty absorption strength against pyro damage แล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันไฟอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Elemental Burst deals physical damage and knocks back all nearby enemies, then periodically deals pyro damage to all surrounding enemies. Elemental Burst ของ Xinyan นี่ก็จะทำ physical damage รอบๆตัว ทำให้ศัตรูนี่กระเด็นด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำ damage ไฟเป็นระยะจนกว่า shield จะหมดนะครับ
My ears and tail are no prop, they're real. Proof of my Catsline bloodline. It's only weird to you because you've never seen it before. But why are you looking at me like that? Oh, fine. You could touch my ears for a second, but the tail is off limits.
Diona นี่ก็จะให้เสียงโดยชิโอริ อิซาวะ ผลงานของเธอก็มี Coach's Hero Adanella Sword Art Online Argo Demon Slayer Kanata Ubuyashiki Canyon Busters Casey Turnbuckle Diona จะเป็นนักธนูธาตุน้ำแข็งนะครับ ส่วนสกิลของ Diona นี่ยังไม่มีออกมานะครับ ส่วนสกิลของน้องแมวเหมียวนี่ยังไม่มีออกมาให้ดูนะครับ แต่ถ้าดูจากวิดีโอเราก็จะพอสามารถเดาได้ว่าสกิลของ Diona นี่ทำอะไรมั่ง Basic Attack ของ Diona ก็จะยิง หก ที ทีที่ หก ก็จะยิงลูกธนู สาม ดอก แล้วก็ให้ shield กับ Diona ด้วยนะครับ Shield อันนี้ผมเห็นหลายคนบอกว่าเป็นสกิลแรกของ Diona แต่ผมดูวิดีโอหลายรอบแล้วมันเหมือนกับเป็นเอฟเฟกของฮิตที่ หก มากกว่านะครับช็อตสุดท้ายจะยิงออกมาเป็น สาม ดอก แล้วก็ให้ shield กับตัวละคร ส่วน Elemental Burst หรือ Ulti ของ Diona นี่ ที่ผมไปอ่านมาเขาบอกว่าอันที่มันเห็นในวิดีโอที่มันเป็นน้ำแข็งบนพื้นนะครับ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะ เพราะปกติ Ulti นี่มันจะมีcutscene นะ อันนี้มันแค่ปล่อยสกิลลงบนพื้นเฉยๆ อันนี้น่าจะเป็นสกิลแรกมากกว่านะครับ ส่วนสกิล Ulti นี่ยังไม่โชว์ออกมาให้เห็นนะ ถ้าเพื่อนๆรู้อะไรที่ผมไม่รู้ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับรู้นะ According to the recent update, the Liyue chapter of the main story will finally be finished in Genshin Impact patch one point one. Xiao will return as part of this questline, while Keqing and Ganyu will show up for the first time in the main story. ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นี่เราก็จะสามารถทำ main quest ของเมืองลือหยวยต่อได้ด้วยนะครับ ดูเหมือนว่า patch นี้เราจะทำได้จนจบเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็น screenshot ที่นิงกวางยืนอยู่ข้างนอก Jade Palace นะครับ Jade Palace นี่ก็จะเป็นวังของนิงกวางที่อยู่ข้างบนเมืองลีหยวนนะครับ ในเนื้อเรื่องเราก็จะเจอตัวละครกานยู ซึ่งจะเป็นครึ่งคนครึ่งเทพนะครับ จะเห็นได้ว่าเธอมีเขาแดงๆบนหัวด้วย ตัวละครตัวนี้ดีไซน์น่ารักดี สาวก็จะกลับมาเจอกับเราอีกครั้งนะครับในเนื้อเรื่อง ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นในรูปนี่นะครับ ดูท้องฟ้านี่มืดครึมเลย แต่ดูเหมือนว่า Childe นี่จะยืนอยู่ที่วังของนิงกวนนะครับ นอกจาก สอง ตัวนั้น Zhongli กับ Childe ก็จะกลับมาเจอผู้เล่นนะครับในเนื้อเรื่อง ส่วน Childe นี่ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอหมอนี่นะครับ รู้สึกว่าเขาจะเป็นบอสใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ที่เราจะสามารถสู้ได้ ไม่น่าจะเป็นบอสรายสัปดาห์ที่เราจะต้องสู้ไปพร้อมๆกับบอสมังกรกับบอสหมาป่านะครับ Food bag is a new quick way to eat your food without going into your bags. ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นี้ก็จะมี Quick Slot ที่เป็นกระเป๋าอาหารนะครับ เราสามารถใส่อาหารเข้าไปในนี้ได้ แล้วเราก็กดกินได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในเมนูแล้วก็เข้าไปในกระเป๋า ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นี่ก็จะมีระบบ Reputation เข้ามาใหม่นะครับ Reputation Point ก็ได้มาจากการทำ Bounty Request World Exploration แล้วก็ Quest ของเมืองแต่ละเมืองนะครับ Bounty นี่ก็จะให้เราไปล่าพวก Monster ตาม map นะครับ ก็จะมีระดับความยากไม่เหมือนกันนะครับ มี สาม ดาว สี่ ดาว แล้วก็ ห้า ดาว ส่วน Point นี่ก็แตกต่างกันไปอีกนะครับ สาม ดาวก็จะได้ หกสิบ Point สี่ ดาวได้ แปดสิบ Point ห้า ดาวได้ หนึ่งร้อย Point นะครับ Request นี่ก็จะให้เรามาช่วย เอ็น พี ซี สาม คนนะครับ ในแต่ละอาทิตย์ทำเสร็จแล้วก็จะได้ Point แล้วก็ได้เงินด้วยนะครับ World Exploration อันนี้นี่ก็น่าจะแค่เดินเปิด map นะครับ ถ้าให้ผมเดา นี่เขาเขียนว่า ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเปิด map แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ยากไปนะ เพื่อนๆก็น่าจะเปิดกันไปหมดแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็น Mondstadt Quest นะครับ เควส ของเมือง Mondstadt ซึ่งก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องหลักกับ Side Quest ที่เพื่อนๆ คงได้ทำกันไปหมดแล้วแล้วนะครับ Reputation นี่ก็จะมี แปด level ด้วยกันนะครับ แต่ละ level ก็จะมี reward มาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะมีอะไรมั่ง Level หนึ่งนี่ก็จะเป็น Food Recipe นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็น Recipe อะไร เพราะว่าเขาไม่ได้คลิกในวิดีโอ Level สอง ก็จะได้ Instruction Anemoculus Resonance Stone Detailed step-by-step instruction for making Anemoculus Resonance Stone. Master them and you will be able to create the tools to guide you towards Anemoculus. อันนี้ก็จะเป็น blueprint นะครับ เอาไว้ทำไอเทมที่เอาไว้หา Anemoculus ก็จะได้ไม่ต้องไปงงอีกต่อไปแล้วว่าอยู่ตรงไหนมั่ง Level สาม ก็จะได้ Diagram Wind Catcher, A detailed step-by-step diagram for making a wind catcher. A wind catcher can absorb the energy of Anemo Grana and release it when needed to create a wind current. อันนี้ก็จะเป็น blueprint ที่เอาไว้ทำ item wind catcher นะครับ Wind catcher นี่ก็จะสามารถทำให้เราจับพวก wind spirit ตาม map ได้จับครบ สาม อันเก็บเอาไว้ในขวด เสร็จแล้วพอเราปล่อยออกมาก็จะกลายเป็นลมทำให้เราสามารถลอยขึ้นไปบนฟ้าได้นะครับ เหมือนกับสกิลของเวนตินี่เอง ในวิดีโอจะเห็นว่าเราเก็บได้ถึง ห้า อันเลยทีเดียวนะครับ Reward Level สี่ ก็จะเป็น Name Card นะครับ กับ Mondstadt Merchant Discount อันนี้ก็จะเป็นรูปนามบัตรที่เราสามารถเปลี่ยนได้ และก็จะได้ส่วนลดจากการซื้อของในเมือง Mondstadt ด้วยนะครับ Level ห้า Reward ก็จะเป็น Diagram N R E, a detailed step-by-step diagram for making a nutrition ready to eat N R E meal in a pouch. Learn it and you can create tools that can make ingesting food much quicker. อันนี้ก็จะเป็น Quick Slot ของอาหารนะครับทำให้เราสามารถกดกินอาหารได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องเข้าไปในเมนูแล้วก็ Inventory ต่างๆนะครับ Level หก Reward ก็จะเป็น Diagram Anemo Treasure Compass, a detailed step-by-step diagram for making an Anemo Treasure Compass. Use it to easily locate treasure all over Mondstadt. นี่ก็จะเป็น blueprint ที่เราสามารถ craft เข็มทิศได้นะครับ เข็มทิศอันนี้ก็จะสามารถทำให้เราหาหีบสมบัติตามแมปได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ cooldown นี่ก็ค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับ แค่ สามสิบ วินาทีเอง Reward อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Instruction Portable Waypoint. Detailed step-by-step instructions for making a portable waypoint. With a portable waypoint, you can create a teleport waypoint wherever in the world you want. อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง blueprint นะครับ ที่เราสามารถ craft จุดวาร์ปได้เอง ไอจุดวาร์ปพวกนี้ก็จะมีได้แค่หนึ่งอันในบน map นะครับ แล้วมันจะอยู่นานถึงอาทิตย์หนึ่งเลยทีเดียว Level เจ็ด Reward ก็จะเป็น Name Card อีกนะครับ แล้วก็จะมี Recipe ทำอาหารมาอีกอันหนึ่ง Level สุดท้าย Level แปด ก็จะเป็น Wind Glider นะครับ ก็จะได้ skin Wind Glider มาใหม่ อันนี้ก็จะเป็น reward เฉพาะของเมืองมอนสตาร์ดนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกเมืองหนึ่งก็คงจะเหมือนกับเมืองมอนสตาร์ดเพียงแต่ว่าไอเทมที่มันเฉพาะของเมืองมอนสตาร์ดก็จะกลายเป็นของอีกเมืองหนึ่งแทน นอกจากนั้นก็จะมี Adepti Seeker Stove, a portable stove that can be quickly set up for cooking in the environment. If you enter into combat nearby, it will be destroyed. Liyue terrain is vast, varied, and at times even inhospitable. And yet all its inhabitants share a love of good food. นี่ก็จะเป็นหม้อทำอาหารนะครับ ที่เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ ในรูปก็จะเห็นว่าเขาเขียนว่า consumable อันนี้ก็คงหมายความว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ แถมในรูปด้านซ้ายมือยังเห็นว่ามีต้อง เก้า อัน แน่นอนว่าเราสามารถ craft ได้มากกว่า หนึ่ง อัน เพราะฉะนั้นใช้ครั้งเดียวแล้วก็โยนทิ้งไปเลย แล้วก็จะมี monster ตัวใหม่ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น Forest Hilichurls monster ตัวนี้เขาใส่มาเพื่อเป็นโจ๊กในเกมนะครับ monster ตัวนี้อ้างอิงถึง ซี อี โอ ของ miHoYo คุณ Forest Wei Lu จะเห็นได้ว่า Attack Animation ของ monster ตัวนี้นี่เอา Primo Gem เฟี้ยงใส่เรานะครับ แล้วถ้าปล่อยไว้สักพักหนึ่งมันก็จะขุดดินหนีไปเหมือนกับไอตัวลิงใช่ไหมในเกมที่มันอ่าที่เราถ้าเราฆ่ามันได้อะมันจะ drop ไอพวก Mora แต่อันนี้อาจจะ drop เป็น Primo Gem เลยเหรอ ไม่น่าจะใช่มั้ง ไม่น่าจะใจดีขนาดนั้น ถ้าเพื่อนๆเปิด ห้า ดาวไม่ได้แล้วหงุดหงิดยังไงก็สามารถมาลงกับ ซี อี โอ ของ miHoYo ได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี event ใหม่ที่จะมาใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือ Unreconciled Stars ก็จะมี สาม part ด้วยกันนะครับ part หนึ่งก็จะเป็น Unknown Stars part สองก็ Stars of Deceitful Dreams part สามก็จะเป็น Star of Destiny นะครับ สาม part นี้ก็จะออกมาทีละ part นะครับ จะไม่ออกมาพร้อมกันหมดทั้ง สาม part ถ้าเพื่อนๆสามารถทำ event นี้ได้สำเร็จก็จะได้รับฟิชชูไปฟรีๆเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปก็จบลงแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยที่วิดีโอนี้ออกมาช้ามากๆ โอ้โห คลิปนี้ตัดต่อค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เก่งอะไรอยู่แล้ว <laughs> และยิ่งไปทำให้มันยากขึ้นไปอีก ยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Bye bye have fun everybody จุ๊บจุ๊บ.